ใช่ไหม ใช่ป่ะ เฮ้ยจริงด้วย
หน่อยลุ้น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 หน่อย เป็น หุย หุย เซลครับ เฮ้ย สวัสดีครับ พบกับเชยเชย channel อี พี พิเศษนะครับ วันนี้ตามกระแสกันนิดนึงเนาะเพราะว่ากระแสของโอเดนย่านะฮะ หลายๆคนแบบว่าอู้ตอนนี้กำลังหามากเลย SSR rare จริงๆ ตอนนี้ราคา SSR ก็ไปเอ่อล่าสุดนะ ที่พี่เอดูมีการประมูลนะครับ ที่ประมูลแบบเล่นๆเลยนะ ที่ผมที่หมานี่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน แต่ราคาเหยียบ หนึ่งแสน บาทแล้วสำหรับการ์ด SSR นะครับ การ์ด SSR ก็จะมีรูปประกอบอยู่ด้านข้างนะครับ ว่าหน้าตาก็เป็นยังไง ตอนนี้โอเดนย่ามีโอกาสพิเศษครับ ครบรอบ สามสิบ ปีนะฮะ วันนี้ก็มี packaging มาใหม่ๆ ซื้อเป็นลัง ซื้อเป็นแพ็ค ซื้อเป็นกล่องได้หมดเลยนะ ล่าสุดครับพี่เอได้มีโอกาสได้เจอคุณช้างเจ้าของโอเดนย่า วันนี้เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการ์ด rare ก็เลยมีโอกาสที่จะมาแกะมาของสะสมกันนะครับ วันนี้พี่เอก็ได้โอกาสมาครับ ได้มาเป็นแพ็คเลยเนาะ ไม่ได้ซื้อแบบเหมาลังครับ เหมาลังราคาตอนนี้น่าจะตกประมาณบางคนนะไปซื้อเหมาลังราคาเอาไปถึง ห้าพัน บาทต่อกล่องเลยนะ ตกใจมากครับ ซึ่งจริงๆแล้วหนึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยนะฮะประมาณแปดห่อแบบเนี้ย แพ็คหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับพี่ธร ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้มาแกะกันสดๆเลยครับว่าเราเจอ N หรือว่าจะเจอ R นะครับ Rare หรือว่า SR Super Rare หรือ SSR คนที่สะสมจริงๆเนี่ยเขาจะมีลุ้นนะครับ เมื่อก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยซองตรงนี้จะอยู่ด้านใน แต่รุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยเพื่อความสะดวกก็คือเปิดซองเสร็จปั๊บได้การ์ดเสร็จยังไม่ต้องกินวันนี้ก็ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้ นี่คือรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นกับทางโอเดนย่าณปัจจุบันครับ เพื่อไม่เสียเวลามาแกะกันดูนะครับ วันนี้พี่เอก็จะมีน้องๆพี่เอที่เป็น คนที่สะสมของรักของหวงนะครับโอเดนย่ามาด้วย แต่อยากให้ดูของก่อนครับนะฮะ สำหรับคนสะสมนะนะครับเปิดให้ดูเลย โอเคนี่ครับอาจจะเป็นตัว N นิดนึงแต่ว่าแทบจะมีทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตอนโงกุลตอนเด็กๆนะฮะมีผู้เฒ่าเตานะครับอุ้ยนี่ครับ มีโอ้โหลาดิสก็มีด้วยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับบูมาซึ่งแต่ละการ์ดเนี่ยเขาจะบอกการ์ดบอกพลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะมาหากันครับว่า super rare super rare นะครับเอาแค่ SR ก่อนถ้าได้ SR เมื่อไหร่นะก็คงหาได้เลยนะครับเรามีกันประมาณเกือบยี่สิบซองอ่ะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง บอลมังกรช่วยพี่เอ๋หน่อยนะครับว่าถ้าพี่เอ๋อยากได้ SR หรือ SSR นะครับพี่เอ๋ขออนุญาตขอพรเลยเนาะเรามีนี่พี่เอ๋มีบอลดราก้อนบอลถึงเจ็ดลูกด้วยกันถ้ามีเจ็ดลูกขอพรอะไรก็ได้ใช่ไหมครับพี่เอ๋ไม่ขอเกงในนะไม่เหมือนบุรินบุรินขอเกงในใช่ไหมฮะอ่ะพี่เอ๋ขอแล้วกันนะโอเคนะครับในกล่องสุ่มของเราเฮ้ยไม่ใช่พิมพ์ริพายนะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับโอเดนย่าอ่ะขอพรกันหน่อยนะครับห้องยังไม่มืดไม่เป็นไรครับก็ขอให้ได้ SR หรือ SR แล้วกันแต่ถ้าเป็นไปได้ขอ SR ก็พอครับอ่ะมาดูกันครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ซองแรกพี่เอ๋จะแกะให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปมีหลายซองก็จะให้พี่ๆช่วยด้วย เอาวะมาดูกันเขาบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กแปดขวบขึ้นไปอ่ะพี่เอได้ครับเกินแปดขวบนะ แกะแล้วนะแกะแล้วนะเอ่อด้านหลังของตัวโอเดนย่าไม่อยากมองเลยไม่อยากมองเขาจะเป็นรูปของตัวดราก้อนบอลนี่ครับเจ้าตัวมังกรนี่แหละอ้าวเปิดมามังกรเลยมาลุ้นครับมาลุ้นลุ้นเลยนะลุ้นลุ้นเออลืมบอกไปหนึ่งซองจะมีทั้งหมดสองใบด้วยกันนะครับสองใบด้วยกันมาดูครับลุ้นลุ้นเลยนะ หนึ่งสองลุ้นลุ้นครับลุ้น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 นะครับลุ้นลุ้น ลุ้นใกล้ๆเลยดีกว่ามามามาลุ้นใกล้ๆ เป็นไรครับ อืม เหมือนหน้าซองเลยอะ เบจิต้าเอ้ยไม่ใช่พิกโกโลนะครับพิกโกโลการ์ดสี่หมื่นห้าพันเป็นการ์ด N ครับ ส่วนอีกตัวล่ะพลิกเลยไหมพลิกไหม ปึ๊บเฮ้ย แหม มนุษย์ดัดแปลงครับด็อกเตอร์เกโลนะครับด็อกเตอร์เกโลมาสองใบแรกครับเป็น N มาดูพิเศษนะครับมาดูครับอันนี้พิเศษเลยมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันอืม ดึงออกมาแรงๆเลยมา วิ หน้าจอเป็นโงกุลใช่ไหม หน้าจอเป็นโงกุลนะ ฉีกแบบมือสั่นๆเลยนะครับฉีกเลยนะไม่เอาขอตัดดีกว่า อืมตัดนะครับ มาดูครับเปิดสดๆไม่ให้เห็นเลยไม่มีกัน เฮ้ยลุ้นว่ะ เฮ้ยลุ้นว่ะลุ้นว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งแวบแวบด้วยอ่ะ เฮ้ยดีเนี่ย เฮ้ยแวบแวบอ่ะ เอาด้านหลังก่อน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 เฮ้ย เอาละครับหนึ่งสองสามเป็น เป็นอา เป็นแร ครับเป็นแรครับแรจริงๆด้วยเอ้ย โอ้ยเป็นได้ยังไงครับนี่คือเป็นโฮโลแกรมนะฮะก็คือเป็นขอบทอง โอ้ยสี่แสนแปดหมื่นนะครับค่าพลังนะฮะโงกุลเบจิต้า โอหังแล้วก็ตอนแปลงร่าง ดูแวบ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 ไปดูไปดูแวบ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 นะครับ เอาอีกใบหนึ่งครับอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งยังไม่เห็นนะหนึ่งสอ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 งเป็นไรครับเฮ้ยเดี๋ยว อืม เป็นเอ็นครับก็ยังคงเป็นบิกาโลอ่ะ โชคดีครับนะฮะสิทธิ์ตรงนี้ก็เป็นเจ้าของ โอเดนย่าที่ซื้อมานะครับคือน้องทอนนะครับน้องทอนก็เป็นเจ้าของโอเดนย่าที่วันนี้พี่เอกมาช่วยเปิดให้ก็ยินดีด้วยครับอ่ะส่งมอบไปก่อนนะครับให้น้องทอนโอ้ยได้แล้ววันแล้ว ซองนี้พี่ทองซื้อมาเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาททั้งซองแปดห่อนะ อยากจะดูครับว่าเป็น rare หรือเปล่าขออีกทีนะครับบอลมังกรเรามีเจ็ดลูกนะ ห่อนี้ขอหน่อยครับพี่ทอนมาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอ๋ตัดให้ก่อนแล้วพี่ทอนเปิดเลยนะนะครับกล้องไม้ใกล้นะ ยำฉายำฉาตอนนี้เขาบอกว่ายำฉากลับมาดังแล้วนะถ้าเกิดใครดูดราก้อนบอลตอนใหม่ๆตัดแล้วตัดแล้วนะครับอ่ะตัดให้ดู ตัดให้ดู หลุดตรงนี้เลยนะฮะอ่ะพี่ทอนครับโชว์เลยเข้าหากล้องเลยพี่ทอนลุ้นเลย
ไม้สั่นเลยครับ
มือสั่นไหมสั่นครับ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเห็นเลยนี่หว่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่เฉยเลย ใช่ด้วย เฮ้ย นี่จริงๆด้วยครับอ่ะ หาแลได้ไม่ยากเลยนะครับพี่ทอนได้แลอีกแล้วนะครับอ่ะอีกใบหนึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเป็นคู่เนี่ยเขาจะให้แลแค่ใบเดียวอีกใบหนึ่งจะเป็น N มาดูครับอีกใบเป็น N หรือเปล่า หนึ่งสองสามถอยครับพี่ทอน
เป็น
N ครับโอ้โห ดีใจด้วยนะครับ จีจี้ใช่ไหมโอ้โหพี่ทอนได้สองใบแล้วนะครับมาพิสูจน์นิดนึงครับเราได้ แลไปสองใบแล้วนะครับมาดูว่าถ้าเป็นในห่อเดียวกันอันนี้ยังอยู่ในห่อเดียวกันใช่ไหมพี่ทอนมาดูนะครับในห่อเดียวกันที่มีเหลือเจ็ดซองพี่ทอนหยิบมาสักซองเลยครับ แหมเขาบอกว่าถ้าดูนะครับถ้าเปิดโอเดนย่านะครับพี่ช้างครับถ้าเปิดโอเดนย่าแล้วไม่ทานเนี่ยไม่ได้เราก็ต้องทานไปด้วยเลยพี่ทอนนี่ฉีกเลยครับ รู้ไหมฮะ ถามก่อนถามทางพี่ๆทีมงานนะครับพี่ตุ๋ยกับน้องทอนรู้ไหมครับที่เราซื้อมาเนี่ยรสชาติอะไร รู้ป่ะ
สาหร่ายเหรอครับ
ฮะไม่ใช่
รสอะไรครับ
คนเข้าใจผิดมาตลอดเลยครับว่ามันคือรสสาหร่ายจริงๆไม่ใช่ครับ ลองอ่านในปกเลยครับไม่ใช่ครับ เขาคือรส รสอะไรครับดูดูครับอร่อยเว้ยอร่อย
รสซีฟู้ด
ซีฟู้ดครับจริงๆมันคือรสซีฟู้ดครับพี่ดอน
ครับผมผม
คนส่วนใหญ่เข้าใจว่ารสสาหร่ายนะฮะ
ผมลองชิมบ้างครับ
ต้องชิมนะครับ พี่ตุ๋ยครับมามาชิมเลยพี่ตุ๋ยมาข้างหลังเลยไหมครบเลยมาพี่ตุ๋ย มาขนาดนี้นะครับ อือ อร่อยอ่ะอร่อยอืม
มันมีขนมเล็กๆนะ
อืมดังมากไปแล้ว โอ้จริงๆด้วยพลังก็เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ยังเป็นเอ็นอยู่
เป็นครับ
ขอที่ดีฮะอีกอย่างหนึ่งพี่ตุ๋ยช่วยครับพอไหมเลยมา เรา ตัดงานนี้นะครับพี่ทอนอยู่อยู่อยู่ยังอยู่
นั่งนั่งนั่งอยู่นั่งอยู่นี่ครับ
นี่ครับ พอไหมนะ แนะนำนิดนึงครับ อ่าเป็นช่วงโปรโมทใหม่ของทางโอเดนย่าครับเป็นห่อใหญ่นะครับพี่เอกจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่แต่ในงานที่มาออกงานคิดถึงเธอเก้าเก้าที่ทางฝั่งทีมพี่เอกจัดเนี่ยนะครับคุณช้างแล้วก็ทางทีมงาน marketing ก็มาร่วมงานด้วยซึ่งซองนี้เป็นซองพิเศษนะครับแต่ไม่มีการ์ดอยู่ด้านในถ้าเกิดใครชอบรสชาติของทางโอเดนย่าก็แนะนำครับคาดหวังว่าจะต้องเป็น rare หรือ R นะครับพี่ดอนกล้องๆนิดนึงครับเดี๋ยวหน้าหายอ่ะเปิดเลยครับอ่ะ เปิดพร้อมกันเลยพี่ดุ๋ยมาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้น บอลมังกรช่วยเราหน่อยนะครับนะครับเราจะได้ R หรือเปล่านะครับแลแลแลนะครับ มานะครับเตรียมลุ้น อร่อยครับนี่ให้ดูครับห่อด้านใน
ผมจะรู้สึกจะกิน
กินครับจะกิน ออกแนวหิวอ่ะเอาละครับอ่ะลุ้นครับเป็น S
ผมเปิดลมไหนเนี่ย
R หรือ R
เปิดรุ่นลงนะ
หรือ N ได้หมดเลยครับพี่ หนึ่งสองสามเดี๋ยวได้มีสะท้อนไหม เฮ้ยมันสะท้อนจริงด้วยอ่ะ อีกแล้วอีกแล้วลุ้นหน่อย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 เป็น หุย หุยเซลครับ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ตกใจ
อันนี้ SR ครับ SR
นี่ นี่เหรอ
ไม่ใช่ R SR ครับ
เฮ้ยมือผมดีนะ
เฮ้ย มือสั่นมือสั่นเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ SR ครับนี่ฮะ SR ขอบทองนะครับปั๊มนูนแล้วก็ตัวฟอนต์นะฮะค่าพลังจะเป็นสีทองไม่ใช่สีดำนะครับนี่คือ SR โอ้ยเป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวผมต่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใบหนึ่ง
ทำความเข้าใจก่อนนะครับปกติแล้วลังหนึ่งลังนะที่มีทั้งหมดในห่อเนี่ยซองเนี่ยซองหนึ่งเนี่ยนะครับห่อหนึ่งมีแปดซองลังหนึ่งมี แปดห่อนี่คือหนึ่งชิ้นในหนึ่งลังมาอยู่กับเราแล้วอ่ะ
แล้วห่อหนึ่งห่อหนึ่งนี้มาหลุดมา
สุดยอดอืม โอ้โชคดีมากโชคดีอ่ะถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อน
อีกใบหนึ่งนะ
นี่คือเกือบ SSR นะครับอีกใบหนึ่งก็คงเป็น N นั่นแหละครับนะฮะทั่วไปก็จับคู่มาแบบนี้
อือฮึ
ขอขอโชว์ทีครับขอโชว์ทีครับ นี่คือนี่ครับ นี่โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ย คนซื้อดีใจตายเลยครับเจ้าของคือคุณทรนะครับน้องทรอ่าได้ไปนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคนซื้อก็ดีใจคนขายก็ดีใจครับคนสะสมยิ่งดีใจนะฮะ ต้องบอกงี้ครับว่าจริงๆแล้วการสะสมการ์ดโอเนย่าเนี่ยสำหรับคนที่สะสมจริงนะครับอย่าไปมองที่มูลค่าการขายครับเป็นมองที่มูลค่าว่าเราได้ลุ้นเราได้เจออะไรได้เจอค่าพลังของใครบ้างและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดเราเป็นนักสะสมในแฟ้มที่พี่เอโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับเอามาเรียงกันเก็บไว้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ สามสิบปีครบรอบโอเดนย่านะครับเอาละครับหนึ่งอ่าเดี๋ยวดึงก่อนนะครับนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดมาทำไมวะเนี่ย
เอาละครับสามคนครับพี่ตุ๋ยยกมาหน่อยนะหนึ่งสองสามเปิดห้องอะไรครับปึ๊บ เป็นไงบ้างครับ โอ้เอ็นล้วน เอ็นล้วน
ล้วน
เอ็นบทสรุปครับของการซื้อทั้งหมดสามซอง สามห่อใหญ่สามห่อใหญ่นะครับหรือแปด สาม ยี่สิบสี่ซองเราได้มาทั้งหมดที่เป็น R ก็คือแรนะครับได้มาสองตัวนี่ครับแร นะฮะก็จะเป็นตอนโงกุลแปลงร่างนะครับเป็นคิงคองแล้วก็เป็นการ์ดโงกุลเบจิต้าแล้วก็ ซุนโงหังนะครับนี่คือเป็นตัว R แลและพิเศษจริงๆครับสุดยอดนะครับ ขอบทองและก็ฟอนต์ทองนี่โอ้โหเซลล์พาโชคเซลล์พาโชคนี่ครับ เซลล์ก็เป็น S R Super Rare สวยมากครับสวยนะฮะก็ฝากไว้ครับว่า ถ้าเกิดเราเป็นนักสะสมถ้าเกิดเรารักสะสมนี่แล้วก็มันเป็นความประทับใจตั้งแต่สมัยตอนเด็กนะครับเวลาที่โอเดนย่าเนี่ยเข้ามาเปิดจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะฮะมันจะเป็นความรักความสะสมที่ได้มาความรู้สึกเก่าๆกลับมาตรงนี้สำหรับนักสะสมจะเข้าใจดีนะครับไม่เหมือนกับบางคนที่ตั้งเป้าเข้ามาว่าจะมาเปิดการ์ด rare เพื่อนำไปขายต่ออันนั้นอาจจะไม่สนุกครับแล้วก็ไม่แนะนำครับดังนั้นสำหรับคนรักสะสมนะครับนี่ฮะ ถ้าเกิดว่าคุณได้การ์ดแบบนี้เก็บสะสมไม่ว่าคุณจะเป็นการ์ด N หรือก็เป็นการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยฮะเก็บสะสมแบบนี้จะดีที่สุดครับมันเป็นความทรงจำที่ดีสมัยเรายังเด็กๆนะครับและความประทับใจเขาฝากไว้นะครับนะฮะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษครับที่เป็นทริคที่หลายๆคนถ้าเกิดใครได้มาเจอคลิปพี่เอในคลิปนี้บอกได้เลยครับคุณเจอ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อขุมทรัพย์แล้วล่ะครับนะฮะต่อไปถ้าคุณจะเล่นโอเดนย่าคุณจะคิดถึงคลิปนี้เลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับเชเช channel วันนี้ขอขอบคุณนะครับพี่ตุ๋ยแล้วก็พี่ธรนะครับได้ SR มาหนึ่งใบครับแล้วก็ได้ R มาสองใบกับการซื้อเพียงแค่ยี่สิบสี่ห่อเองครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ